Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับผมแบทจาก Devas Natural นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดการ์ดจอในระดับกลางเนี่ยค่อนข้างดูเดือดเลยทีเดียวครับ วันนี้เรามีการ์ดจอน้องใหม่อีกรุ่นหนึ่งครับที่เราเพิ่งจะมีการวางจำหน่ายกันไปนะฮะเอามารีวิวกันในวันนี้เลยนะครับกับการ์ดจอในรุ่นของ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ ครับที่มีการอัปเกรดพัดลมเป็นพัดลมคู่นะครับแล้วก็อัปเกรดแรมเนี่ยเป็น สี่ กิกะไบต์ นะครับในการ์ดจอที่มีชื่อว่า XFX RX สี่หกศูนย์ Double Dissipation ครับ นอกจากจะมีการอัปเกรดระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นแล้วนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดก็ทำได้ง่ายเช่นกันนะครับไม่ต้องแกะไม่ต้องรื้อให้เสี่ยงกับการหมดประกันครับเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยสามารถยกพัดลมออกมาแล้วก็เป่าทำความสะอาดได้ทันทีนะครับง่ายไม่ต้องใช้ไขควงด้วยนะครับในเรื่องของความแรงเนี่ยทราบกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูรายละเอียดของ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ ตัวนี้กันก่อนครับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ Double Dissipation มาพร้อมกับดีไซน์ในโทนสีดำแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ติดตั้งมาด้วยชุดระบายความร้อนแบบ Ghost Thermal Engine สี่จุดศูนย์ ระบบ สอง พัดลม และมีการอัปเกรดวัสดุการระบายความร้อนด้วยท่อ heat pipe ทองแดงชุบนิกเกิลขนาด หก มิลลิเมตร สอง เส้น และฐานการระบายความร้อนแบบอลูมิเนียม โดยตัวการ์ดจอมีขนาดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร มาพร้อมกับความพิเศษในเรื่องของเทคโนโลยีการระบายความร้อนที่ชื่อว่า Zero Decibel อุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศา พัดลมจะไม่หมุน นอกจากนี้ตัวพัดลมระบายความร้อนสามารถถอดออกได้ด้วยการปลดคลิปล็อกทั้งสองฝั่งเพื่อความง่ายต่อการทำความสะอาด ด้านหลังของตัวการ์ดจอเป็น พี ซี บี ขนาดสั้นในรูปแบบเดียวกับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ Single Fan แต่จะมีการเสริมแผ่นอลูมิเนียมเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการระบายความร้อนแบบ สอง พัดลมนั่นเอง ด้านข้างของตัวการ์ดเป็นแบบเปิดโล่ง รองรับพอร์ตไฟเลี้ยงในแบบ หก พิน หนึ่ง ชุด สำหรับเพิ่มความเสถียรในการจ่ายไฟและรองรับการ overclock เพิ่มเติม พร้อมพอร์ตแสดงผลมาตรฐานที่เป็น Dual Link ดี วี ไอ และมาตรฐานใหม่ที่เป็น DisplayPort หนึ่งจุดสี่ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ อัปเกรดการแสดงผลความละเอียด Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และรองรับการแสดงค่าสีแบบ เอช ดี อาร์ รวมไปถึงจอภาพเทคโนโลยี FreeSync ด้วยครับ ส่วนอุปกรณ์ bundle ภายในกล่องจะประกอบไปด้วยหนังสือคู่มือ เอกสารเงื่อนไขการรับประกัน แผ่นไดรเวอร์การ์ดจอ และหัวแปลงไฟเลี้ยง สี่ พิน Molex to หก พิน พี ซี ไอ อี ครับ ต่อกันที่เรื่องของสเปคกันบ้างครับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ จะใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ FinFET สิบสี่ นาโนเมตร นะครับ ขนาดเล็กกว่าจัดการพลังงานได้ดีกว่าชิปกราฟิกในซีรีส์ก่อนๆ โดยจะมี Stream Processor จำนวน แปดร้อยเก้าสิบหก core พร้อมกับแรมที่มากถึง สี่ กิกะไบต์ พร้อมกับอินเทอร์เฟซ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต นะครับ ให้ frame rate ที่นิ่งกว่ารุ่นแรม สอง กิกะไบต์ ด้านความเร็วของตัวกราฟิกครับ มีการ overclock มาจากโรงงานครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ ได้ทราบกันไปแล้วครับถึงรายละเอียดของตัวการ์ดจอนะครับ เรามาลอง test เกมทดสอบ frame rate และการกินไฟกันบ้างครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Need for Speed นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู setting กันก่อนเลย อ่ะกราฟิก setting นะครับ นี่นะฮะ ปรับเป็น High นะครับผม เป็น High โอเค ปิด VSync นะครับ โอเค สังเกตที่ frame rate นะครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆนะครับ โอ้ ตอนนี้กินแรมอยู่ที่ สองจุดสาม กิกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมท้าแข่งก่อน โอเค โอเค โอ้ย ตอนนี้รอบพัดลมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อนอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ตอนนี้กิน ซี พี ยู ของเครื่องอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินแรมเครื่องอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง กิกครับผม โอ้ โห ตามไม่ทันเลยฮะ สังเกตที่ จี พี ยู โหลดนะครับ จะโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตลอดนะครับ ใช้ ใช้การ์ดจอได้เต็มที่มากครับเกมนี้ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ถือว่าลื่นเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การ test เกม Need for Speed เดี๋ยวไปพบกับผมในเกมถัดไปเลยครับ เอาละครับ แล้วเราก็มาอยู่กันในเกม Gears of War โฟร์ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู setting กันก่อนเลยดีกว่า อ่า Setting เนี่ยผมจะพูดแค่คร่าวๆพอนะครับ อ่า ตรงนี้ Frame Rate Limit ครับ ปิด VSync ครับผม โอเค ก่อนนะครับ Setting ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ ก็จะพูดคร่าวๆพอ ประมาณนี้ครับ เกมนี้ปรับ Setting ได้เยอะมากครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ โอเค ตอนนี้กินแรมการ์ดจออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด กิกครับ เกือบ สอง กิกแล้วนะครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ใช้ ใช้ ซี พี ยู เครื่องไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าน้อยครับ ก็ กินแรมเครื่องอยู่ที่ หกจุดห้า กิกครับผม ตอนนี้ความร้อนการ์ดจออยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง นะครับ รอบพัดลมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตอนนี้อัตราการกินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Gears of War สี่ นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ ภาพสวยมากครับ ปรับแต่งภาพได้เยอะ ก็ เดี๋ยวพบกับผม ครั้งต่อไปนะครับ ในการ์ดจอตัวอื่น สวัสดีครับ
ครบถ้วนครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับกับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ อีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ XFX นะครับถ้านำการ์ดจอตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ ตัว Single Fan ที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับก็หนีไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ในเรื่องของระบบการระบายความร้อนนะครับ สำหรับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ ที่เป็น Single Fan เนี่ยตอนนั้นจะเน้นในเรื่องของขนาดที่กระทัดรัดนะครับสำหรับติดตั้งในเคสขนาดมินิอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าใครที่อยากจะได้ดีไซน์ที่แตกต่างออกไปนะครับอยากจะได้ในเรื่องของวัสดุการระบายความร้อนที่ดีขึ้นก็ต้องตัวนี้เลยครับ Double Dissipation ถัดมาครับเป็นประเด็นในเรื่องของสเปคนะครับอย่างแรกครับเป็นความเร็วของตัวการ์ดจอนะครับที่มีการ overclock มาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยจะได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเป็นในเรื่องของตัว แรม นะครับมีการอัปเกรดจากขนาดความจุ สอง กิกะไบต์ ไปเป็น สี่ กิกะไบต์ นะครับใครคิดว่า แรม สอง กิกะไบต์ เนี่ย อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการ เล่นเกมกราฟิกสวยๆนะครับก็จัดไปเลยครับตัว สี่ กิกแบบนี้นะครับรวมไปถึงตัวฟีเจอร์สำคัญนะครับแม้ว่า อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ เนี่ยจะเป็นการ์ดจอรุ่นเล็กสุดในซีรีส์นะครับแต่ว่า support ฟีเจอร์สำคัญไม่แตกต่างไปจาก อาร์ เอ็กซ์ ตัวรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ฟีเจอร์ที่สำคัญเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการรองรับจอภาพนะครับที่เป็น เอ เอ็ม ดี FreeSync นะครับการแสดงค่าสีแบบ เอช ดี อาร์ นะครับแล้วก็การเล่นเกมหลายจอภาพแบบ เอ เอ็ม ดี Eyefinity นั่นเองรวมไปถึงการ์ดจอตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ เนี่ยเป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นที่สามารถเล่นเกม วี อาร์ ได้นะครับค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจการ์ดจอตัวนี้นะครับตอนนี้เรามีวางจำหน่ายแล้วที่เดว่านะครับสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทั้งผ่าน Facebook แล้วก็ Lazada นะครับสำหรับการ์ดจอ XFX ทุกรุ่นของเรามาพร้อมกับการรับประกัน สาม ปีนะครับแล้วก็บริการส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะครับใครสนใจก็เลือกซื้อกันได้ทุกช่องทางนะครับผมส่วนผมนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก